ก็เลยต้องเอาไอ้ต่ายกับอ้ายไป ว่าอาร์ต อาร์ตชัยก็เลยบ่ได้ไป เพราะอันบ่มีตั๋วกลับ คันเอาอาร์ต อาร์ตชัยไป
เออ ไปบวชไป
ขอถามจากใจแน่น
เออ
เจ้าอาบน้ำไป
บ่
มันสิได้อาบเรื่องหือลูก
บัดนี้อันแฟนคลับก็มาว่าอ้ายไปกับอันต่าย 2 ต่อ 2 เอาบ่ไป 2 ต่อ 2 สิไปจังได๋ มันบ่มีตั๋วให้ไอ้อาร์ต แล้วบัดนี้มันสิเป็นหยังนั่นแหม แล้วบัดนี้ผู้ซื้อตั๋วให้ก็แม่นแอนอรดี ผู้วางแผนการเดินทาง แล้วเฮาก็ลำอยู่นำกันอยู่อุดรนั่นแหม แล้วแอนมื้อคืนก็อยู่ขอนแก่น ก็ต้องบินขอนแก่นไปกรุงเทพฯ เซบินแล่นไปหาข่อยอยู่อุดร ไปบินไปนำกัน
นี่ล่ะคน คน คน
โอ้ย
คน ยากนะคนค่ะ
บัดนี้มีแต่อวตารนี่บัดนี้ บ่แม่นหยังนี่กัน คือเฮาน่ะบ่เป็นหยัง เฮาเข้าใจกัน แต่ว่าน้องเขาสิคิดหลาย เขาสิอยู่นำเฮายาก
แม่นอยู่ เขาด่า
ลูกน้องนั่นน่ะ แม่นบ่ซั่น บัดนี้ถึงพาพ่อแม่เขามาเห็น โอ้ย มันเป็นตัวลูกกูเนี่ย แม่นบ่ พาพี่น้องเขามาหรือ
อยู่ดีๆ ก็มาด่า
เออ อยู่ดีๆ ก็ไปด่าเขา เขาก็อยู่ของเขาอยู่
นี่แหละพี่น้อง คน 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 คน
สวัสดีครับ เสียงพี่น้องศรีสะเกษดังๆ นะครับ
อวตารหลายแหล่ อวตาร อวตาร